สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับคุณยายอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่มเติมคือบรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าสิฝนตก มื้อนี้สงสัยฝนตกทั้งวันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไสค่ะมื้อนี้คุณยายก็สิพา มากินข้าวอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะมานั่งเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ มื้อนี้ก็สิได้อันเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ นึกอยากกินนั่น บะหมี่แห้งแต่ไปเบิ่งบะหมี่แห้งซื้อเอ้ยบะหมี่ซื้อมาเนาะมัน บังเอิญเขาเฮ็ดกินก่อนเฮ็ดกินเบิดแล้ว วันนี้คุณยายก็เลยสิเอาอัน เส้นบะหมี่เหลืองของนี่แหละเนาะบะหมี่ของอัน เป็นของอีหยังของ มันก็ของ แม็กกี้เฮานี่แหละเนาะค่ะเนาะ แต่อาจสิเป็นสไตล์ของรสชาติของอินเดียคือจั่งใดนี่ล่ะ ค่ะเป็นของสไตล์ของอินเดียคือจั่งใดนี่แหละค่ะ แต่คุณยายก็เลยสิเอาแต่เส้นมันเนาะค่ะเนาะเอาแต่เส้นมันมาเฮ็ดอัน มาเฮ็ด บะหมี่แห้งกินค่ะมื้อนี้สไตล์คุณยายน่ะใส่ ผักใส่หยังหลายๆกินแบบแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็น พริกหยวก หั่นหอมหั่นพวกนี้เนาะค่ะเนาะคุณยายก็สิเอาใส่ไป นึกอยากกินไปว่า ของแห้งๆลองเบิ่งเข้ากับบรรยากาศบ่เนาะ ย่านเจ้าของจ่อยว่าซั่นเถาะพี่น้อง <laughs> บ่เคยในสมองเลยค่ะเด้อบ่เคยจ่อยนำบ้านนำเมืองเขาจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ มีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นไปหน้าเสื้อผ้านี่เปลี่ยนตลอดค่ะเปลี่ยน แบบว่าปีหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อเนาะ โอเคค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะเอามาเฮ็ดมานี่กันเลยค่ะเริ่มจากต้มเส้นไปเนาะ ต้มเส้นอันนี้ได้แล้วก็สิเอา ก้านบรอกโคลีนี่ใส่ลงไปจักหน่อยลวกจักหน่อยให้มันอันนี้กรอบๆนำเนาะ ก็สิมี ก็บ่ได้พวกเนื้อพวกหยังก็สิบ่ได้ใส่อิหยังดอกค่ะ สิใส่แค่แบบว่าเอาเบคอนมาใส่จักอันสองอันนี่นะ กับไข่แล้วก็สิมีไข่ดาวมาวางเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็เหลือแหลกแล้วคุณภาพ ของอันนี้คับจานค่ะเนาะ เพื่อสุขภาพและร่างกายของเรา เต็มเปี่ยมเลยค่ะ มาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮามากินกันเลยค่ะ กินแบบอร่อยอร่อย พี่ๆน้องๆสนใจอยากเฮ็ดแบบนี้หรือว่าอยากกันกินสไตล์คือกันกับคุณยายกับลองมือเด้อค่ะเด้อแซ่บค่ะแซ่บหลาย แซ่บแบบเหนือคำบรรยายเลยค่ะของแซ่บอยู่ที่คนมักเนาะค่ะเนาะ อันนี้กับ ให้เห็นภาพกินไปนำให้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะ ห้องนั่งเล่นห้องนั่งดูหนังเนาะค่ะเนาะ ผู้หญิงเราก็อย่าหยุดสวยนะคะสวยด้วยสุขภาพแข็งแรงกินแล้วครับ มื้อนี้ก็ทั้งน้ำก็คือเก่าเนาะค่ะเนาะคุณยายก็เอาน้ำ นี่มาให้พี่ๆน้องๆได้ เพื่อใครอยากจะลองชิมลองทานเนาะคอลลาเจน คอลลาเจนนี่ก็บำรุงตั้งแต่ ผิวพรรณ ไปถึง เส้นผมหรือเล็บเฮาเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ดีมากค่ะ อยากรู้ว่า มีบางท่านบางนั่นกับแบบว่าสอบถามมาเนาะว่าทำไมคุณยายถึงหน้าใสแท้กับตัวนี้ล่ะค่ะ สนใจก็ทักทายหรือว่าพูดคุยกันมาได้เด้อค่ะเด้อ อะไรอย่างใดแต่ว่ามื้อนี้มาแซ่บนำกันแซ่บหลาย แซ่บคัก เทิงเผ็ดจี๊ดจ๊าดถึงนี่กินแล้วก็มานั่งอืดอยู่ตรงนี้มานั่งเว้านั่งจาพี่ๆน้องๆเฮาได้ฟังได้ รับฟังรับชมกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ บ่มีหยังหลายบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะเนาะ บ่อยากหยังบรรยายเอาภาพบรรยายไปเลยเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอคำชี้แนะคำติเตือนอีหยังมาทุกอย่างคุณยายรับเอาเบิดเนาะค่ะเนาะได้มาปรับปรุงมา เพิ่มเติมของคุณยายเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เขามาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อบ่ให้พลาดกับคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ